สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ buffbridge กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีปืนพิเศษมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom จากทาง redwolf นะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปืน Custom พิเศษที่ทาง redwolf เขาได้ร่วมมือกับ Agency Arms นะครับในการ Custom ตัวเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล่องโลหะนะครับแล้วก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกนะครับตัวนี้เนี่ยราคาหน้าเว็บอยู่ที่ 1,288 เหรียญนะครับนั่นก็คือประมาณ 40,000 บาทนะฮะ 42,000 อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะหากเอาเข้ามาไทยเนี่ยก็จะมีภาษีอะไรก็แต่ 50,000 แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นปืนสั้นราคาครึ่งแสนนะครับปืนสั้น BB กันราคาครึ่งแสนนะครับหลายๆคนบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อปืนจริงดีกว่าก็ ผมก็พูดอะไรไม่ได้นะ พูดไปเดี๋ยวก็หาว่าแรงนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะข้ามไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันมีคนซื้ออยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตลูกค้าแล้วแล้วก็ผมจะไม่มีการยิงรีวิวหรือการวัด FPS ใดๆนะครับจะเป็นการดู ความสวยงามของเจ้าตัวนี้เฉยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับกับเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom จาก redwolf ครับผม ก็มาเจอกับเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom กันนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล่องโลหะนะครับผมมีหูหิ้ว ซึ่งหูหิ้วเป็นยางแบบนี้นะฮะแล้วก็ บุบลงไปตามที่มือเราจับได้นะครับผมซึ่งมันเท่มากนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับด้านข้างกล่องก็จะไม่มีอะไรเลยด้านหลังกล่องก็เช่นกันนะครับผมก็ ด้านหน้านะครับจะมีรหัสอยู่นะครับจะมีให้กรอกรหัสซึ่งรหัสตัวนี้เนี่ยจากโรงงานจะเป็น000นะครับผม ปึ๊บ ก็จะเปิดออกมาว้าว ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นใบที่ Certify ว่าเราเนี่ย ได้ตัวที่มีลิขสิทธิ์จริงๆนะครับเป็นตัวพิเศษจากทางเอเจนซี่ ARM ร่วมงานกับ redwolf Custom NIGHTHAWK Custom อะไรอย่างนี้นะครับผม และอันนี้ก็จะมีใบ cer นะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษที่เขาทำให้เจ้าตัว NIGHTHAWK ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะมีคู่มือนิดหน่อยนะครับว่าวิธีการตั้งรหัส เจ้าตัว รหัสกล่องทำยังไงบ้างนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาดูตัวปืนกันเลยนะครับ สวยนะครับผมสวยจริงๆแล้วก็ ผมจะไม่ทำการยิงหรือขึ้นลำนะครับแต่ผมจะให้ดูก่อนว่า น่าเสียดายนะครับที่เขาทำการ fitting ปืนมาเนี่ย ผมขอติเลยก็คือเขา fitting ปืนแล้วเขาก็ใช้แม็กที่ให้มากับตัวปืนลองนะครับทำให้ แม็กของตัวปืนมันมีรอยมาจากโรงงานเลยนะครับซึ่งผมมองว่าปืน 50,000 บาทไม่ควรเป็นอย่างนี้นะครับอย่างน้อยเขา fitting เขาน่าจะเอา แม็กใหม่มาให้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแม็กตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับพวกแม็ก1911 ของทางโตเกียวโมริได้นะครับถ้าลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนเดี๋ยวผมก็จะหามาให้ใหม่ให้นะครับผมเพราะว่านี่เลยผมเปิดออกมาก็ตกใจนะเพราะว่าแม็กเนี่ยฮะอย่างที่เห็นว่าจะเป็นรอยอยู่แล้วนะครับผมเขา fitting ปืนแหละฮะ ก็มาดูตัวปืนกันนะครับตัวปืนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสีจะออกเทาๆนะครับเทาๆแล้วก็ ตรงสไลด์นะครับก็จะมีโลโก้ตัวเอเจนซี่อยู่นะครับผมแล้วก็ทางนี้ก็มีนะครับแล้วก็ NHAA NIGHTHAWK Agency Arm 001 นะครับผมตรงนี้ก็จะมี marking ว่า NIGHTHAWK Custom Berryville นะครับ AR USA แล้วก็มี serial number ของปืนนะครับโลโก้ NIGHTHAWK ตรง ท้ายสไลด์นะครับผม โลโก้ NIGHTHAWK ตรงท้ายสไลด์แล้วก็โลโก้ NIGHTHAWK ตรง grip มือนะครับแล้วก็มีทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับท้ายสไลด์แล้วก็ grip มือนะครับผม ส่วนลำกล้องนะครับลำกล้องก็จะมี marking นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับNHC 9 มม นะครับ ก็ NIGHTHAWK Custom 9 มม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom ก็ safe จะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ safe จะมีแค่ฝั่งเดียว และ grip ก็จะเป็นแบบพิเศษนะครับตัว grip นะครับ ตรงด้ามเนี่ยจะเป็นโลหะ CNC นะครับผมไม่ใช่พลาสติกหรือไม้นะครับจะเป็นโลหะ CNC มาเลยจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย จุดเด่นของมันอีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ blueprint จากของจริงนะครับมาทำ BB ทำให้ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามิติเขาจะ1ต่อ1เลยนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ blueprint จากของแท้แล้วก็ใช้พวก ขนาดของภายนอกสไลด์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ภายในก็ทำมาเป็นระบบของ BB Gun นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงและพิเศษนะครับเนื่องจากเป็นตัว custom พิเศษที่ใช้บูปินจากของจริงมาทำนะครับผมก็ตัวปืนอ่ะยังดูใหม่ๆอยู่นะครับ ก็คิดว่า fitting ไปไม่เยอะนะครับเสียดายที่เป็นแม็กนะครับแม็กเขาน่าจะเปลี่ยนมาให้นะอันนี้ผมผิดหวังจริงๆแล้วก็ ส่วนหลังนะครับส่วนหลังจะเป็นโลหะธรรมดานะครับผมแล้วก็ส่วนหน้าจะเป็น fiber optic สีแดงนะครับ fiber optic สีแดงมาจากโรงงาน นะครับผม safe มีฝั่งเดียวปลดสไลด์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีกันลื่นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับสามารถขึ้นลำได้จากข้างหลังและก็ข้างหน้าได้เช่นกันนะครับผมข้างล่างก็มีรางนะครับมีรางอยู่เพื่อที่จะสามารถติดไฟฉายหรือติดอุปกรณ์เสริมต่างๆได้นะครับผมตัวท่อนะครับตัวท่อไม่มีเกลียวนะครับผมไม่มีเกลียวข้างในหรืออะไรใดๆเลยเพราะฉะนั้นหากใครจะเอาไปติด suppressor silencer ก็อาจจะ ต้องหาท่อตัวใหม่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับกับเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom เนื่องด้วยว่าตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับผมเลยต้องใส่ถุงมือรีวิวเพราะไม่อยากให้ปืนมันเกิดรอยนิ้วมือนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะยังเป็นของใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็เลยรีวิวอะไรได้ไม่เยอะไม่มีการยิงไม่มีการขึ้นลำนะครับผมเพราะเป็นการขอลูกค้ามารีวิวนะครับว่า มันมีคนซื้ออยู่นะครับ ปืนเกรดสะสมขนาดนี้นะครับผม ก็อย่างที่ราคาก็จะทราบกันอยู่แล้วจากชื่อคลิปนะครับก็ตัวนี้เนี่ยราคาก็จะประมาณครึ่งแสนนะครับครึ่งแสนหรือประมาณ 50,000 บาทนะครับผมกับเจ้าตัว Agency Arm NIGHTHAWK Custom ตัวนี้นะครับก็หากใครสนใจนะครับก็สามารถทักเพจ Buffbridge ไปได้นะครับผม สวยงามจริงๆนะครับกับเจ้าตัวนี้ อ๋อแล้วตัวนี้เขาบอกว่าเขาจะเป็น grip ที่เป็นไซส์ในลักษณะ full size มาตัดให้สั้นลงอะไรอย่างนี้นะครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับกับเจ้าตัว NIGHTHAWK Custom ก็วันนี้น่าจะมีเท่านี้ครับก็ตัวนี้ผมก็ได้ทำการแกะ รีวิวให้ลูกค้าแล้วแล้วก็ตามสไตล์ buffbridge นะครับใครซื้อกับเราจะได้ patch ไปด้วยแปลว่าเราเช็คของแล้ว นะครับผมปึ๊บก็ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับก็ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ